มื้อนี้ลงทุ่ง เอาสิพามาเบิ่งหญ้าคาเด้อ เอาผู้ใดบ่ทันได้เห็น เคยเห็น นี่ พี่น้อง นี่เขาเอิ้นหญ้าคาเด้อจ้ะนี่ หญ้าคาเนี่ย ส่วนมากเขาสิเอิ้นวัชพืชล่ะพี่น้อง นี่ แต่ว่า คนผู้เฒ่าผู้โถผู้แก่ เพิ่นพาเฮ็ดไพหญ้าพี่น้อง เฮ็ดมาตั้งแต่โดนแล้ว นี่ล่ะพี่น้อง คือหญ้าคานี่ เป็นจั่งซี้ มันสิกำจัดยากเด้ ถ้ามันเป็นวัชพืช ถ้าเฮาสิเฮ็ดไพหญ้าขายนี่ โอ้ย ปลูกเทื่อเดียวพี่น้อง แต่ว่าจำกัดพื้นที่ก็สิดีเด้อเนาะ ได้เงินแหม เนี่ย เห็นบ่ สองข้างถนนเต็มไปด้วยหญ้าคา แม่นหมดนั่น พี่น้อง ซุมื้อนี้ก็ไพละ 30 บาทพี่น้อง ดึงห่างๆ เนาะ เป็นตาปลูกแล้วก็ไพขายอยู่เด้พี่น้อง งามบ่พี่น้อง เวลาสิเกี่ยวก็เอาต้นแก่สูง เอาต้นแก่ที่มันเหลืองๆ จักหน่อย อู้ หลายๆ แต่ว่างัวควายก็บ่กิน กินบ่ได้พี่น้อง กินบ่ได้ มันแทงปาก จะไปไหน ฮะ ปลูก ปลูกพี่น้อง ปลูก ปลูก ปลูกแล้วก็มาไพหญ้าขาย